สวัสดีจ้าพี่น้องกระถินน้อยมาแล้วเด้อจ้ามื้อนี้กระถินน้อยจะพามากินแกงเห็ดแต่ว่าก่อนจะไปแกงเราต้องมาเก็บเห็ดก่อนเนาะค่ะนี่ค่ะพามาชมบรรยากาศเก็บเห็ดจ้ามื้อนี้มาเก็บเห็ดปวกกับพ่อค่ะเห็ดปวกกำลังออกเลยเด้อจ้าช่วงนี้เทิงเก็บเห็ดเทิงฝนตกจ้านี่ค่ะมีแต่ดอกจุ่มๆจีๆเลยจ้า มาบัดทีนี้จะพาเขาเมือบ้านไปแกงขั้นตอนแรกเราก็ต้องเอาเห็ดมาขูดล้างทำความสะอาดก่อนเนาะจ้าเนาะนี่คือการขูดขาเห็ดเด้อจ้า ขูดไปทีละดอกทีละดอกแบบนี้เลยจ้ะเพื่อให้ขี้ดินอิหยังต่างๆมันออกเนาะจ้ะถ้าเราบ่ขูดบ่ล้างดีๆมันจะมันจะแหยคือมันจะมีแบบว่าเวลายำไปมันจะมีเม็ดดินขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดดีๆอีกประมาณ สามสี่ น้ำเลยจ้ะอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าแต่ละหมู่บ้านเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะแต่อันนี้ก็เป็นวิธีการล้างของกระถินน้อยต่อไปเราก็จะมาเก็บผักอีตู่หอมๆจ้ะไปไว้ใส่แกงเห็ด ต้นผักอีตู่ก็เฒ่าคักแล้วจ้ะเดี๋ยวสิได้ปลูกใหม่ละ แล้วก็แวะเก็บบักพริกไปใส่นำจักหน่อยหนึ่งจ้า ช่วงนี้เห็ดกำลังออกเด้อพี่น้องผู้ใดแบบว่าอยู่บ้าน บ่มีอิหยังเฮ็ดก็ไปหาเก็บเห็ดจ้า <laughs> นี่ก็ดังไฟไว้เรียบร้อยแล้วนะคะใส่เตาถ่านเช่นเดิม เอาเห็ดที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะก็จะมีน้ำจากการล้างเห็ดติดลงไปนำจักหน่อยเนาะจ้ะเวลาเราแกงเราก็บ่ต้องใส่น้ำหลายเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็เอาบักพริกมาตำจ้าบักพริกที่เหมาะสมกับการแกงเห็ดสำหรับความคิดเอ้ยบ่เป็นความคิดความมักของกระถินน้อยคือใส่บักพริกดิบพริกกะเหรี่ยงบ้านเฮาเนาะจ้ามาตำแล้วก็ ใส่ลงไปมันจะหอมค่ะมักเผ็ดน้อยเผ็ดหลายก็กะเอาเด้อจ้าแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรสค่ะแกงหอยอย่าให้เผ็ดแกงเห็ดอย่าให้เค็มนะคะ <laughs> ใส่น้ำปลาแดกลงไปจักหน่อยนึง ถ้าแกงเห็ดเค็มนี่มันจะบ่แซ่บเลยจ้าแล้วมันก็จะแก้ยากเนาะ ใส่บักพริกลูกโดดเติมลงไปให้พอนำจ้าเติมน้ำเปล่าจ้าน้ำเปล่าก็คือกระถินน้อยจะบ่ได้เติมหลายเพราะว่าหนึ่งคือมันมีน้ำที่เราล้างเห็ดไปแล้วนิดหน่อยแล้วก็มีน้ำจากเห็ดที่มันจะออกอีกเนาะจ้าแล้วก็สูตรกระถินน้อยเวลาแกงเห็ดกระถินน้อยจะใส่เครื่องใส่เห็ดต่างๆลงไปแกงเทื่อเดียวพร้อมกันบ่ต้องรอให้เดือดแล้วจั่งใส่เห็ดเนาะจ้าเพราะว่ากระถินน้อยเอ่อมักว่ามันมีน้ำจากเห็ดออกมาแล้วน้ำความหวานจากเห็ดมันจะออกมาเองของมันเนาะจ้าถ้าเราใส่ตอนเดือดๆน้ำความหวานจากเห็ดอาจจะบ่ค่อยออกอันนี้ความคิดส่วนตัวกระถินน้อยนะคะแต่ว่าแล้วแต่กรรมวิธีของแต่ละคนเด้อ แล้วก็พอเห็ดมันเริ่มสุกแล้วเราก็จะใส่ผักอีตู่ แกงเห็ดปวกบ่ต้องใช้เวลาโดนจ้า แค่น้ำเดือดจักหน่อยแล้วก็เห็ดมันเริ่มยุบตัวลงนี่ก็คือเอาเลยจ้า เพราะว่าถ้าเราแกงโดนน่ะ เอ่อ เห็ดปวกมันจะบ่ค่อยหวานกรอบเนาะจ้าเนาะ นี่ค่ะ ให้ผักอีตู่มันสุกแล้วก็ซิมเบิ่งรสชาติ ขาดเหลืออิหยังก็สามารถเติมได้จ้า แต่ว่าเทคนิคก็คือเฮ็ดให้มันแบบว่าจางๆไว้ก่อนค่ะ แกงเห็ดอย่าให้มันเค็มเนาะ แล้วก็ เอ่อ บ่ต้องใส่น้ำหลายจ้า เอาน้ำความหวานจากเห็ดนี่ค่ะ เห็นบ่น้ำเต็มหม้อเพลือเลยจ้า มาค่ะ บัดนี้มาแซ่บๆนำกระถินน้อยจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เทลงไปเลยค่ะ มื้อนี้แกงหม้อใหญ่ๆ ซดกินร้อนๆ บรรยากาศฝนตกจ้า เข้ากับบรรยากาศคักขนาดค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปให้กระถินน้อยเด้อค่ะ <laughs> เดี๋ยวกระถินน้อยสิให้กินแกงเห็ดปวกนำ สำหรับมื้อนี้กระถินน้อยก็ขอตัวลาไปกินแกงเห็ด กินเสร็จแล้วก็สิไปหาเก็บเห็ดต่ออีกเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ สำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ บ๊ายบาย